5 ขั้นตอนในการประกอบตู้ไซส์ Full Body เริ่มจากขั้นตอนที่ 1 ประกอบโครงเหล็กของตู้ ในกล่องจะมีท่อให้มา 2 แบบ คือท่อ A และท่อ B โดยท่อ A จะเป็นท่อขนาดสั้น ส่วนท่อ B จะเป็นท่อขนาดยาว สังเกตง่ายๆ ว่าจะมีสติกเกอร์ติดอยู่ที่ท่อ การประกอบจะใช้ท่อ A ประกอบเป็นสี่เหลี่ยมด้านล่างและด้านบนตู้ จากนั้นนำท่อ B มาเชื่อมต่อท่อ A เป็นข้อต่อแนวตรง ขั้นตอนที่ 2 เมื่อประกอบโครงเสร็จแล้ว ให้นำโครงวางบนผ้าเต็นท์ซาวน่า วางให้เข้ามุมพอดีตามโครงสร้าง ขั้นตอนที่ 3 ใส่ผ้าเต็นท์ทั้งด้านบนและด้านล่าง แนะนำให้เริ่มจากคลุมด้านล่างก่อน จากนั้นค่อยคลุมโครงด้วยผ้าด้านบน ให้แนบสนิทกันพอดีทุกมุม ขั้นตอนที่ 4 เมื่อเต็นท์อยู่ในตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว ให้รูดซิปทางด้านหน้า เพื่อปิดให้สนิท ขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่ 5 ยกตู้ขึ้นวางไว้ในตำแหน่งที่ต้องการ นำอุปกรณ์พรม และเก้าอี้ แผ่นเท้า จัดวางด้านใน เสียบปลั๊ก แค่นี้ก็เรียบร้อย พร้อมใช้งานค่ะ